เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในศึก RWS นะครับฝ่ายแดงครับชายหล้าครับปะทะกับรณชัยครับ เป็นไฟนี้ต้องบอกก่อนเลยครับเป็นไฟชิงตั๋วนะตั๋วไปชิงแชมป์นะครับผม ก็รู้ครับว่าใครจะได้ไปครับ เปิดมาในยกที่1เลยครับ แข้งซ้ายไปก่อนครับพยายามหันล่างคืนเหมือนกันครับรณชัย โอ้รูปร่างช่วงชกนี่แน่นอนครับรณชัยได้เปรียบกว่าอยู่แล้วครับสูงใหญ่กว่ายังเห็นได้ชัดเลยนะ ชิงไหวชิงพริบกันครับคู่นี้ แลกกันไปครับคนละแข้ง โอ้ โดนตัดล่างไปครับ หงายท้องเลยครับชายหล้า โดนหมัดเหมือนกันครับรณชัย โอ้กระดูกมวยประสบการณ์นี่แน่นอนอยู่แล้วเป็นรณชัยอยู่แล้วครับ ความสดความห้าวนี่ต้องชายหล้าเลยนะ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าสดหรือเก่านะคู่นี้ แลกกันไปครับพอที่โอ้ยโอ้มีเบิ้ลคืนครับ ชายหล้า หมัดนี่เฉียดไปเฉียดมาครับ แข้งขวาไปครับรณชัย ใจตรงกันอีกแล้วเลย ไปสองแข้งครับ โอ้ยโหลดอย่างนี้ต้องโดนสั่งสอนครับ โดนไม่เต็มที่นะ แหลกไปครับคนละแข้งไว้ทิ้งไว้ พยายามสวนคืน โอ้ยกินกันไม่ลงจริงครับคู่นี้ หมดยกที่หนึ่งครับ เรามาโชว์กันต่อยกที่สองครับ ยกแรกเป็นรณชัยครับ เฉือนนำไปก่อนอยู่แต้มหนึ่งนะ แต้มสองแต้มได้นะ มาดูว่ายกนี้ชายล่าจะแก้เกมยังไงครับ ขี่ไปครับ ผ่านล่างไปที ดีดขวาไป ดีดซ้ายไปชายล่า โอ้ยแข้งกับหมัดแรกกันไปครับ ช็อตนี้ แข้งซ้ายของรณชัยครับ ขวาไปโอ้โดนคืนเหมือนกันนะ โอ้ยชายล่านี่ก็นิ่งจัดเลยครับ ค่อยๆต่อยมาละเอียดเลยไฟนี้ ช้าๆเน้นๆนะชายล่าโอ้ย ขวาไปครับ โอ้ดูช้าลงไปเหมือนกันนะรณชัย ซ้ายคืน โอ้ใจตรงกันจริงๆ จับไว้ คืนไม่ได้ครับรณชัย ซ้ายไปยอด ซ้ายหลุด แลกไปครับคนละที ดักไว้ก่อนครับรณชัย โอ้ยแข้งซ้ายลูกนี้สวยจัดเลยครับ ยังติดบังอยู่นะชายล่า เดินต่อครับชายล่า ตัวทีครับแลกไป ขวามาซ้ายไป ศึกดวลแข้งนะคู่นี้ โอ้หมดยกที่2ครับ เอาละครับมาชมกันต่อยกสุดท้ายครับโอ้ตอนนี้กลับมาชิงดำกันเฉยเลยครับคู่นี้ โอ้มันสูสีจริงๆครับ ชิงไหวชิงพริบกันนะ ใครจะได้ตั๋วเข้าไปชิงแชมป์ครับ ระหว่างฝ่ายแดงครับชายหล้าครับหรือว่ามวยเก่าอย่างรณชัยนะ สดกับเก่าเดี๋ยวรู้กันครับในยกนี้แหละ เกี่ยวเข่าไว้ครับ ยังคงเป็นชายหล้าครับเป็นฝ่ายเดิน โอ้ยแลกไปครับว่า ชายหล้าได้กำไรอยู่แข้งหนึ่ง <laughs> อีกซ้ายไปครับรณชัย แลกกันไปโอ้ยอยู่ครับสูสีจริงๆครับคู่นี้ อาศัยความไวแล้วครับตอนนี้ ไปไวกว่าได้ไปนะคู่นี้ สับไม่ยอมออกครับกรรมการต้องเตือนก่อนเลยครับยกสุดท้ายแล้วนะ โอ้ยนาทีเดียวเองใส่ไปเลยใส่ไป ใส่ไปดิใส่ไปดิ มีอะไรใส่ให้หมด ซ้ายไปครับรณชัยชายล่าว่าไง ชายล่าซ้ายไปมาคนละแข้งไป โอ้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ พี่เลี้ยงไม่ให้เข้าแล้วครับ ทั้งคู่เลยนะ ดูครับ แหมมันคนละทีจริงๆนะมันทีต่อทีเลยครับโอ้เด เรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวมารอดูฟังผลคะแนนกันครับ แล้วครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะไปนะได้ตั๋วเข้าไปชิงแชมป์ครับ ระหว่างฝ่ายแดงครับชายล่าหรือว่าจะเป็นรณชัยครับ โอ้เบียดกันมาตลอด3ยกเลยครับ รอดูฟังผลประกาศกันครับ ใครจะได้เข้าไปชิง โอ้ชายล่าโอ้ชายล่าครับ โอ้เป็นชายล่าครับ แม่ได้เข้าไปชิงแชมป์ครับ โอ้โหแม่ชิงไหวชิงพริบเป็นจริงครับคู่นี้ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ